เป็นที่น่าเศร้ากันอย่างมากนะครับ ที่วันนี้ก็วันเสาร์แล้วเรียบร้อยและเป็นตอนกลางคืนแล้วด้วย ซึ่งถ้าไม่นับวันนี้ก็เหลืออีกแค่วันเดียวที่เราจะ complete the hunt ได้นะครับ แล้วอีเวนต์นี้ก็จะหายไปตลอดกาล แต่ก็วันนี้ผมใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ เพราะว่าผมตื่นสายนะ ผมก็เลยใช้เวลาได้อยู่แค่ครึ่งวันนี่แหละ เพื่อไปตามล่าทำ The Hunt มานะครับ แล้วผมก็ได้มาแล้วนะครับ 40เป็น40งั้นแล้วก็ collect อันนี้มาเลย เรียบร้อยครับ เราได้เหมือนปีกนะ น่าจะเป็นปีกมานะครับแต่ของแบบพรีเมียมอันนี้ก็ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ผมไม่ซื้อแล้วกันเนาะ แต่ว่าไอตัวบวกน่าจะดีอยู่นะ มันก็ดีที่สุดในทั้งหมดแล้วแหละ งั้นก็วันนี้เราก็จะมา complete ได้เยอะที่สุดนะครับ จากครั้งที่แล้วเราได้กี่ดาวนะ 30 กว่ามาครับ น่าจะสัก 30 38มั้งแต่ครึ่งวันผมก็ ไปเล่นเกมยากๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมายากไอตอนทำคลิปเนาะผมก็เนี่ยเป็นเล่นมาได้ 44 ดาวนะครับ วันนี้เป้าหมายของเราก็น่าจะเป็น 60 เอ้ย 50 ดาวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์ผมน่าจะปั่นทั้งวันได้แค่ครึ่งวันนะครับ เพราะว่าผมน่าจะว่างแค่แบบช่วงแบบเที่ยงๆเนาะก็จะรีบปั่นนะครับ รีบปั่นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแม้ว่าจะแบบอาจจะได้เกิน 60 ไปแล้วก็ยังทำอยู่นะครับ เพราะมันได้แบบ achievement ที่แบบว่า limited มากๆนะครับ ซึ่งรอบนี้เราจะมาที่ Obby but you are on the bike นะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมเล่นมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้ว แต่ว่า มันไม่ใช่ช่วงเที่ยงเดียวไม่ใช่ช่วงเที่ยงเล่นมาตั้งแต่แบบประมาณนึงนะ ก็เล่นมาประมาณก็ไม่รู้กี่นาทีนั่นแหละ แต่ว่าก็ลองเล่นดูแล้วนะครับ อาจจะนานนิดนึงเนาะ แต่ก็ยากอยู่ยากประมาณนึงแต่ไม่ได้ยากแบบขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็คือสิ่งนี้ครับ คือเราจะต้อง complete มันจะมี quest อยู่3 quest ให้เราทำเนาะ ผมก็ลองเล่นไปได้นิดหน่อยแล้วก็ยังไม่ค่อยชินเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็คือเกมนี้เนี่ยเราจะต้อง complete มันจะมี quest ให้อยู่นะครับอ๋อเดี๋ยวผมว่าเรา reset ไปเลยแล้วกันเนาะ Reset ให้หมดเลย เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ โอเค คือมันจะมีเป็นแบบอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือ อ่ะ ต้องบอกก่อนว่ามันมีเป็น world นะครับ มีเป็น race world มี winter บาบาไป แล้วก็เป็น world 1ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ จนไปถึง world ที่ 22 เนาะ ซึ่งข้อ quest ของเรานะครับ ก็คืออยู่ตรงไหนอะ ไม่รู้ น่าจะสักอันนึงอะเดี๋ยวผมหาก่อน แต่ว่าเรา spin อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราได้อะไร gravity อะไรสักอย่างบาบาบาอ๋อ น่าจะเป็นแบบกระโดดสูงมั้ง โอเคครับทุกคน เหมือนว่าผมน่าจะสายไปนะ เพราะว่าคือช่วงนี้เกมช่วงนี้เนี่ย คือเหมือนว่ามันจะค่อยๆเลิก มันจะค่อยๆแบบถอนตัวออกจาก The Hunt แล้วเรียบร้อยนะครับ แม้ว่าใน map The Hunt ยังอยู่นะ แต่เนี่ยมันถอนตัว น่าจะถอนตัวไปแล้วนะครับ เพราะมันไม่มีอีเวนต์ The Hunt แล้วนะ เจอหลายเกมมากนะครับ ซึ่งก็โอกาสน้อยแล้วที่เราจะได้แบบ ทั้งหมด 95 เกมเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้าง คือมันอาจริงมันมีมากกว่า 95 เกมนั่นแหละ มันมี100กว่าเกมนะครับ แต่ว่า เหมือนว่าเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่แบบออกไปแล้วนะ ใช่ครับทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันยังอยู่เนี่ย มันจะขึ้นเป็นแบบอย่างประมาณนี้นะครับ ที่มันจะขึ้นเป็นรูปอีเวนต์ The Hunt อยู่นะ แต่คือเกมนี้มันไม่ขึ้นแล้วไง ฉะนั้นก็เราก็กลับไปก่อนแล้วกัน อ่ะโอเคเกมต่อไปนะครับ อะไรอ่ะชินโดไลฟ์หรออะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าวิธีทำเนี่ยก็คือเราก็ต้องไปหาไข่เหมือนเดิม เหมือนกับหลาย ๆ เกมนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบอีเวนต์ของ The Hunt โดยเฉพาะนะครับ แต่จริงตอนที่ผมหามาเนี่ยคือมีหลายเกมมากเลยนะครับ ที่แบบว่า The Hunt นี่คือยกเลิกไปแล้วด้วยเนาะก็เกมนี้นะครับ มันจะมีแบบเป็นของ The Hunt เองนะ หรือเปล่าหรือว่า อย่าบอกอ๋อโอเคนี่ The Hunt Event นะครับถ้าทุกคนเห็นมันจะอยู่ข้างบนเลยเนาะ เราสามารถ teleport ไปได้เลยนะครับ เราก็แค่กด teleport ไปปุ๊บ มันก็จะ teleport มาให้เรามาที่ map อีก map หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ คือเราจะต้องดู cutscene ก่อนครับ มันจะต้อง มันจะมี cutscene ให้เราดู ซึ่งมันคล้ายๆกับแบบว่า มีกระต่ายอยู่ที่จะไล่ล่าเรานะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเออเนี่ยกระต่ายตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องดูให้จบนะ แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องหาไข่ทั้งหมด 9 ใบนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆในห้องในเซิร์ฟเราทั้งหมดตรงนี้จะช่วยกันหาได้นะ เราสามารถแบบช่วยกันหาแบบไข่ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหาครบ 9 ใบแล้วเนี่ย ก็คือทุกคนในเซิร์ฟก็จะได้แบชเลยนะครับ น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ว่าพอเราที่แบบ อยู่ใกล้ไข่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีกระต่ายมาดักอะไรอย่างงี้นะครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยแหละ แล้วเราก็ต้องพยายามหลบด้วยเนาะ แล้วก็ไข่แต่ละใบเนี่ยเวลาเราอยู่ใกล้มันมันก็จะส่งเสียงเนาะ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าจะเปิดได้หรือเปล่า เพราะเห็นเขาบอกว่าเพลงอ่ะมันติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะผมขออนุญาตปิดเสียงไว้นะ เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าเกิดทุกคนดูก็น่าจะรู้แหละเนาะ ซึ่งก็สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเราก็วิ่งไปหาไปเรื่อยๆทั่ว map เลย แล้วเราก็เหมือนจะสามารถกระโดดได้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่มี limit เนาะ แต่พอเราเดินอย่างนี้มันก็อาจจะดูโอ้นั่นคือกระต่ายถูกไหม อาจจะใช่ครับจริงผมก็อยากฟังเสียงอยู่นะ แต่ว่ามันแบบ คือ โอ้โอ้นี่เพื่อนโอ้โอ้ไม่โอ้โหโอเค โอเค เข้าใจแล้วกระต่ายมัน ตอนนี้เราเหมือนเจอแล้วสองใบเอ้ยสามใบนะครับ ใช่เพราะมันขึ้นปกติแล้วเนี่ยสามใบ โอ้ my god โอ้ my god กระต่าย <laughs> ผมหนีก่อน ผมหนีก่อน ขึ้นมาอย่างนี้ มันไม่น่ามาหรือเปล่า โอ้ my god ตก ปล่อยให้กระต่ายอยู่ตรงนั้นไปครับ เดี๋ยวเรามาวิ่งดูกันนะครับว่ามันจะอยู่ไหนบ้างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เราเจออีกสักใบหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าเอาจริงผมก็อยากฟังเสียงอยู่นะ แต่ว่ามัน นั่นแหละ มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องปิดไว้ก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้ผมเจอแล้วนะครับ ผมยอมเปิดเสียงเพื่อให้ได้นะครับ แต่ผมก็คงจะต้องไปปิดเสียงเอาเองทีหลังนะกันเนาะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจ้ากระต่ายตัวนี้มันมีกี่ตัวนะครับ โอ้ my god เลือดเราจะลดไปขนาดนี้เนี่ยแต่ผมต้องรีบวิ่งวิ่งวิ่งไปเก็บไข่ เก็บได้ไหม โอ้ my god โอ้ my god อ้าวเฮ้ยแต่เราได้ collect ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี4ใบแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลือกระต่าย งั้นเดี๋ยวผมก็คงต้องปิดเสียงตอนตัดต่อเอาเองแล้วกันเนาะ ลืมคิดไปเลยเนาะว่าสามารถไปตัดต่อออกได้เนาะ ก็ไปปิดเสียงไอ้ช่วงนี้ออกแล้วกันเนาะ แต่ว่ามันก็เหมือนจะได้ยินเสียงจริงๆนะครับ ว่ามันแบบมีใครอยู่เนาะ หรือจะสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเจอกระต่ายเนี่ย นั่นแหละคืออีกอย่างหนึ่งที่จะบ่งบอกได้นะครับ ว่าไข่อยู่ใกล้ๆนั้นแล้ว เพราะว่ากระต่ายมันจะปกป้องไข่เนาะ ผมวิ่งหาไปทั่ว แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ แต่ดีนะที่มีเพื่อนเราเนี่ยเจอเพิ่มไปแล้ว เยอะเลยนะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวทำไมแบบเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันแปลกๆโอเค ก็ตอนนี้เราเหลืออีกแค่2ใบแล้วเราก็จะครบแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแป๊บเดียวก็อีกแป๊บเดียวก็คือจะครบแล้วนะครับ ก็ถือว่า กระบวนการนี้คือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะ ก็คือให้เพื่อนแบกเอา ตอนนี้ก็เหลืออยู่2ใบแค่นั้นนะครับ แล้วเราก็จะผ่านแล้วแหละ แต่มีเพื่อนก็มีอยู่แค่3คนอ่ะนะ ถูกไหมใช่ แต่จริงแมปก็ดูมันก็ดูใหญ่แต่ก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มันแบบเอาจริงผมวิ่งมาซ้ำเยอะแล้ว แต่ก็ไม่เจออยู่ดีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหรือว่ามันซ่อนเนียนหรือเปล่า หรือว่าเราอะตามไม่ดีเองนะครับ เฮ้ยเจอแล้วเร็วรีบ โอ้ my god โอ้ my god เร็วหนีหนีหนีอ้าโอ้ my god เราเหมือนโดนไฟฟ้าอะไรสักอย่างแต่ว่าตอนนี้ได้แล้วครับ เรียบร้อย เหลืออีกใบสุดท้าย โอ้โหแล้วไปซ่อนอยู่สมิธเลยนะ กระต่ายไม่อยู่เนาะ อยู่ไหม อยู่ไหน อยู่ไหน กระต่ายอยู่ไหน ไม่อยู่เนาะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god <laughs> งั้นเอาเป็น โอ้อีกใบหนึ่งอยู่ข้างบนปะอ๋อ ไม่ใช่ มันเป็นแค่กิ่ง โอ้โห กระต่ายก็ยังคงไล่ล่าต่อครับ <laughs> ก็ ใช่แหละ แล้วก็เลยใบสุดท้ายครับอ้าโอ้ ตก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 อ่ะตาย ตายไหมเฮ้ย ไม่ตายด้วยเหรอ หรือว่า ตุ่ม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วครับทุกคน เมื่อกี้เหมือนมีเพื่อนเจอแล้วใบสุดท้ายแล้วเราก็ได้แบชมาแล้วเมื่อกี้ครับ ผมกำลังดู YouTube อยู่เลยว่าจะแบบหายังไงเนาะ แล้วสุดท้ายก็คือได้ครับทุกคน แล้วก็อัดไม่ทันครับ อ่ะเกมสุดท้ายแล้วแล้วกันนะครับ Undead Defense Tycoon นะครับ เป็นเกมที่ก็เกม Tycoon นะครับ ที่เราจะต้องแบบเขาเรียกอะไรอะอัปเกรดสิ่งของหาเงินมาอัปเกรดสิ่งของนะครับ ซึ่งเงินก็ได้จากการที่สร้างของเพิ่มแล้วก็จะได้แบบของที่ดีขึ้นได้เงินมากขึ้นอะไรอย่างนั้น เพื่อไปแบบอะไรประมาณนั้นนั่นแหละอะไรสักอย่างเนาะเนี่ยอย่างประมาณนี้นะครับ นั่นแหละนั่นนี่คือเกม Tycoon นะครับ ซึ่งก็เราก็จะมีเงินใช่ไหมแล้วเงินตรงไหนนะที่เราสามารถเอาเงินได้ ตรงนี้ใช่ไหมยังไง อ๋อ เหมือนอันนี้เงินใช่เงินเข้าเรื่อยๆเลยนะครับ สังเกตได้จากข้างบนเลยเนาะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ถ้าทุกคนดูมุมล่างขวานะครับ มันจะมีเป็นแบบรูปตะกร้าไข่อยู่นะครับ นั่นแหละครับทุกคน อันนั้นจะเป็น สิ่งที่เราจะต้องทำเนาะซึ่งก็คือเราจะต้องวิ่งออกไปเพื่อไปฆ่าซอมบี้นะครับแค่นั้นเลยฆ่าซอมบี้เราก็จะได้ไข่มา ซึ่งไข่อันนี้จะต้องเป็นแบบต้องเป็นซอมบี้ที่มีไข่อยู่ข้างบนหัวด้วยนะ เท่านั้นนะครับเราถึงจะสามารถที่จะแบบฆ่าได้เนาะซึ่งพอเราฆ่าได้แล้วเนี่ยเราก็ ต้องได้ไข่ทั้งหมด150ใบเท่านั้นต้องได้150ใบหรือมากขึ้นอะไรมากกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนั่นแหละเราก็จะได้มานะครับ ซึ่งเกมนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ย เรียกอะไรอ่ะคือเราน่าจะต้องอัปเกรดไปเรื่อยๆให้เราได้เงินเยอะๆแล้วเราก็น่าจะมีพวกแบบของที่ดีขึ้นนะครับอย่างตอนนี้เรามี pistol นะครับ ก็จะเป็นอันนี้มี SMG คืออะไร คืออันนี้มันอ๋ออันนี้น่าจะดีกว่ามีมีดด้วยนะครับมีดไม่น่าดีเพราะมันแค่แทงนะครับอะไรอ่ะอันนี้ก็เป็นมีดเอ๊ะใช่ไหมเป็นไรเฟิลนะครับคืออะไรอ่ะอ๋อก็เหมือนเดิมผมว่าน่าจะดีกว่าเดิมนั่นแหละแล้วก็นี้มี shotgun นะครับ shotgun น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ลองดูซิ shotgun แต่ว่ามันต้องมีเวลารอ reload ด้วยนะก็เก็บ oh my god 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 นี่เราต้อง อันนี้ใช้ SMG ไปก่อนแล้วกันเนาะนี่มันบุกเข้ามาอันนี้เป็นซอมบี้นะครับเนี่ยแหละแล้วเราจะได้ไข่เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่านี่ oh my god โอ้โหซอมบี้เข้ามาเพียบเลยผม <laughs> เราต้อง ป้องกันให้มันดีกว่านี้ก่อนครับเราใช้มีดได้ไหมใช้ไม่เดี๋ยวอีกฝีมีดแล้วก็ไปฟัน เอ้ยอันนี้ไม่ค่อยดี pistol แล้วกันเนาะ pistol ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เราไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ต้อง reload ด้วยใช้นี้แล้วกันนะครับไรเฟิลเพราะว่ามันน่าจะยิงเนี่ยยิงได้รัวกว่าแล้วก็ มันน่าจะ damage เยอะกว่าด้วยนะครับแต่ reload ก็นานอยู่แหละโอเคแบบนี้เนาะไม่เราจะต้องโฟกัสกับเจ้าตัวที่มันเป็นแบบเดี๋ยวซื้อพวกนี้ก่อนเราต้องซื้อเพื่อปกป้อง base ของเราก่อนนะครับเอ้ยมี armor ด้วยนี่โอเคเราสามารถใส่เกราะได้นะครับ equip มาตอนนี้เราก็ใส่เกราะอยู่โอเคโอเค ไป equip อันนี้ เจ้าไรเฟิลนี้มาน่าจะ พลังเยอะอยู่แต่ว่า มันก็ reload นานมากเลยนะครับดูดิ <laughs> กดไปแค่นี้ก่อน เราต้องoh my god เลือดเราตอนนี้เราจะตายแล้วนะ แล้วก็ตายแล้ว เรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เกิดใหม่ได้ครับ โอ้แต่ของก็ยังอยู่นะเราต้องตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ซอมบี้ไข่นะครับไอตัวที่มันมีหัวไข่นี่แหละคือเราต้องโฟกัส เดี๋ยวอันนี้เราปาอะไรไป <laughs> oh my god ดูเหมือนจะไม่ มันมี speed limit ด้วย oh my เหมือนว่าตอนนี้ผมว่า ฐานเราก็น่าจะพอดีน่าจะโอเคแล้วแหละนะเพราะว่า มันก็ไม่มีทางให้เจ้าซอมบี้เข้ามาได้เลย เว้นแต่ว่ามันจะเปิดประตูได้นะ เรามี first aid ได้ด้วยนะครับ คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นแบบ heal ตัวเองเนาะ แต่ก็น่าจะกดได้ตลอดนั่นแหละ แต่เราตอนนี้คือเราต้องรอเงินเข้า แต่ตอนนี้เงินก็จะเริ่มเข้ามาแล้ว มี medical table ด้วยนะครับ อ๋อ กด heal ได้บาบาตรงนี้ไป แต่ว่าเรายัง heal อะไรไม่ได้เลย ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปทำนู่นนี่มาก่อนเนาะ จนพอเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมพอใกล้ได้แล้วเดี๋ยวผมมา อัดอีกทีแล้วกันนะครับ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มีเพื่อนมีรถด้วยครับทุกคน แสดงว่าเราน่าจะสามารถใช้เงินสามารถที่จะเลือกซื้อรถได้ด้วยนะมี shop ด้วยครับ แต่ก็น่าจะเป็น shop Robux ถูกไหม ใช่ เอ๊ะ เออ ใช่ Robux หมดเลย ก็ ถ้าผมได้รถมาเดี๋ยวผมจะมาอัด แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาให้เสร็จไปเลย แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งได้แค่ 11 ใบเองครับไข่เนี่ย แต่ก็อันนี้โอ้ยไม่มีซอมบี้เข้าเลย ใช่ แค่เราเปิดประตูแล้วก็กด close door ปึ๊บแค่นี้เลย มาครับ 135 แล้ว อีกนิดเดียว เอ้ย ปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบซอมบี้ที่แบบมีไข่แบบสีเหลืองๆเนี่ย คือปกติเลยเนี่ย คือมันจะพอเราฆ่ามันได้แล้วเนี่ย มันจะ drop เป็น ตัวเล็กๆออกมาอีกทีนะครับ ซึ่งก็คือถือว่าดีมากนะเนี่ยเห็นไหมมันจะ drop ตัวเล็กๆมาแล้วเราก็ใช้ปืนเอฟพวกที่มันยิงเร็วๆเนี่ย กดไป reload เร็วๆ เออเนี่ยยิงแบบนี้ไปนะครับ ทีนี้ก็ใกล้แล้ว เดี๋ยวจบวันนี้ไปถ้าเราไม่ตายก็น่าจะ150ครบแล้วนะครับ เราจะใช้เจ้าตัวนี้แล้วกันเนาะ ยิงไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ตอนนี้คือกดปืนมั่วไปละอ๋อ ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่เนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นเจ้า trench gun ได้นะครับ นี่มันก็จะไปแล้วเร็ว เร็ว ไปยิงยิงยิงเรียบร้อยเราได้ The Hunt Badge Award มาแล้วนะครับงั้นอู้ มีแกรอะไรอ่ะ มี Giant Zombie ด้วยนะครับ Giant Zombie คงต้องใช้เจ้า Trench Gun ปึ้ม เรียบร้อย โอ้โห ตายในพริบตา เจ้าตัวพวกนี้ด้วยนะครับไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ย แล้วก็กดไปนะครับ ไอ้ตัวที่ damage เยอะๆเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะ reload นานนะครับ นั่นแหละ นั่นคือข้อเสียเดียวเลยนะครับ ก็งั้นโอ้โห มีตัวที่ปล่อยอะไรก็ไม่รู้ด้วย งั้นเดี๋ยวเรากลับที่เดิมก่อนของเราดีกว่านะครับ โอเค พออย่างนี้มาก็คือซอมบี้ไม่มีตัวไหนเข้ามาได้เลยนะครับ แต่เอาจริงเถอะก็คือแม้ว่าเราจะมีชั้น 2 แล้วนะครับ แต่ก็แล้วก็ควรที่จะปิดผนังไว้นะ เพราะมันจะมีซอมบี้ที่เป็นแบบกระโดดเนาะ ซึ่งมันก็จะสามารถกระโดดเข้ามาได้ด้วยนะ อ๋อแล้วนี้เราก็มี ammo ด้วยนะครับ ที่แบบเป็นแบบเป็นป้อมแบบยิงไว้เผื่อมีซอมบี้มาอะไรอย่างนี้เนาะ งั้นก็ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ The Hunt เนาะ ก็วันนี้ไว้เท่านี้และแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรต่อก็มาลุ้นกันนะครับ